สวัสดีครับขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็แดงเดือดแน่นอนนะ เป็นแดงเดือดที่มาเร็วมากนะ แล้วก็เปิดหัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ก็คือ แมนยูเนี่ยผู้เล่นเจ็บเยอะเลยก็มีใครบ้างเนาะมีฮอยลุนมาลาเซีย เมสันเมาส์เมสันเมาส์เพิ่งเจ็บจากแมตช์ที่แล้ว ลินเดเลิฟ ลุคชอ โยโล เจ็บหมดเลย ส่วนลิเวอร์พูลมีคนเจ็บแค่เคอร์ติสโจนคนเดียวแต่ว่าคิดว่าน่าจะลงสนามได้ อาจจะเป็นตัวสำรองหรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะแมนยูมาในแผนเดิมเลยก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โกก็เป็นโอนาน่าเหมือนเดิม ช่วงนี้ โอนาน่าก็โดนเปรียบเทียบกับ เด เค อาร์ อยู่ล่ำไปนะ เพราะว่า เด เค อาร์ เพิ่ง โชว์ฟอร์มสุดยอดเนาะเซฟให้ฟิออเรนติน่าเนี่ย เอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้เนาะใช่ไหมเชฟเซฟไป เจ็ดแปด ลูกได้ถือว่าเหนียว แล้วก็แบ็คขวาของแมนยูก็วันนี้ยังเป็นมาซาราอุยเหมือนเดิมนะครับ เซนเตอร์ก็เป็นแม็กควายเดอะแบก กับไลซันโดมาติเนสแล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยก็จะเป็น ดาโลเป็น invert wing back เหมือนเดิม กลางรับก็ใช้คาเซมิโร่เหมือนเดิม แล้วก็ตัวเชื่อมเกมเป็นเมนู หน้าต่ำวันนี้คงจะ ต้องเอาบูโน่มาใช้นะเพราะว่าเมสันเมาส์เจ็บ ด้านซ้ายก็เป็นแรดฟอร์ด ด้านขวาก็เป็นกานาโช เพราะว่าอามัดเนี่ย คิดว่าวันนี้น่าจะใช้กานาโชนะ เพราะว่าอามัด ฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่ อาจจะลงมาครึ่งหลัง แทนกานาโชหรือว่าแรดฟอร์ดก็ได้ ส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็ใช้เซิร์กซี่เป็นตัวจริงเลย เพราะว่า จริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเมสันเมาส์ไม่เจ็บนะ เทนฮากน่าจะใช้บูโน่เป็น หน้าหน้าเป้าตามเดิม แล้วก็เอาเมสันเมาส์เป็นหน้าต่ำแต่พอเมสันเมาส์เจ็บเนี่ยก็ไม่มีตัวเลือกแล้วก็เลยต้องใช้เซิร์กซี่ลงเป็นตัวจริงเลย ในฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็เหมือนเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะ โกก็เป็นอาริซองเหมือนเดิมนะแบ็คขวาเป็นอาร์โนเซนเตอร์เป็นโคนาเต้กับฟานได แบ็คซ้ายเป็นโรเบิร์ตสัน ตรงกลางเนี่ยลิเวอร์พูลจะไม่มีคนที่เล่นแบบเป็นกลางรับอาชีพ หรือว่าเป็นกลางรับธรรมชาติจริงๆ แล้วก็จะใช้กาเวนเบิร์ดกับ แม็กลิสเตอร์เป็นกลางตัวเชื่อมเกมแล้วก็ตัวคอยคุมพื้นที่ หน้าต่ำเนี่ยก็ใช้โซบอสไซเหมือนเดิม แล้วก็ ปีกขวาจะเป็นซาร่าปีกซ้ายเป็นหลุยส์ดีแอสแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นโชต้านะครับ ลิเวอร์พูลชุดนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตเนี่ย จะไม่เป็น ultra pressing เหมือนเดิมแล้ว จะเป็นบอลแบบคุมโซนแน่นๆ บีบคู่ต่อสู้ให้ออกไปเล่นข้างนอก ซึ่งผมมองว่าเป็นฟอร์มเป็น pattern ฟุตบอลที่ค่อนข้างตึงนะ ค่อนข้างแบบดีเลยอ่ะ คือไม่ต้องใช้แรงในการเล่นที่มันสิ้นเปลือง แต่ว่า บีบคู่ต่อสู้ให้เล่นยากด้วยตัวของเขาเองอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่เสียดายที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีผู้เล่นใหม่ๆ หรือว่าผู้เล่นแบบตึงๆเนี่ยเข้ามาเติมในทีมเลย ถ้ามีแบบกลางรับดีๆสักคนหรือว่า แบบหน้าเป้าที่ไว้ใจได้สักคนเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลสู้กับแมนซิตี้ปีนี้ได้อย่างดีแน่นอนลิเวอร์พูลแข่งมาแล้วสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ได้สี่เสียศูนย์ครับส่วนแมนยูเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้สองเสียสอง ก็แมตช์ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ไบรตันมาเนาะแมตช์ล่าสุดที่ทั้งแมนยูลิเวอร์พูลเจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สามศูนย์ นะครับแต่เป็นแมตช์กระชับมิตรนะ ส่วนแมตช์ที่เป็นทางการเนี่ยแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เป็นหนามยอกหนามบ่งของลิเวอร์พูลนะในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เป็นคนทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอดเข้าชิงถ้วยเอฟเอคัพ แล้วก็เป็น ตัวจิ๊กซอว์สำคัญเลยที่ทำให้ลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้เพราะว่าในรายการเอฟเอคัพเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดท่าแพ้แมนยูไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับส่วนในลีกเนี่ยแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอกันทั้งไปทั้งกลับไปนะเท่ากับว่าแมนยูเนี่ยตัดแต้มลิเวอร์พูลได้สองแมตช์รวดเลย แมตช์นี้ผมเลยมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะแมนยูให้ได้แต่แมนยูก็ไม่น่าจะยอมเหมือนกัน คิดว่าคู่นี้น่าจะออกมาสูสีนะถือว่าฟอร์มแมนยูมันจะไม่ดีก็จริง แต่ว่าเมื่อไหร่ที่แมนยูเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะมีพลังแฝงออกมาเสมอและคิดว่าคู่นี้อาจจะจบด้วยกันเสมอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ